สวัสดีนะคะท่านผู้ปกครองที่เคารพทุกท่านนะคะแล้วก็สวัสดีนะคะลูกๆนักเรียนในระดับสายชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ทุกคนนะคะวันนี้ก็พบกันอีกครั้งนะคะในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นะคะกับคุณครูสุพรรษาศรีสุประโชคค่ะ ซึ่งในการสอนครั้งนี้นะคะเราก็ยังเรียนรู้นะคะในหน่วยการเรียนรู้ที่ 5 นะคะโลกและท้องฟ้าของเรานะคะซึ่งสำหรับในชั่วโมงนี้นะคะก็เป็นคลิปการสอนในชั่วโมงที่ 2 นะคะซึ่งเราจะเรียนรู้ในเรื่องของท้องฟ้าแล้วก็ดวงดาวนะคะซึ่งเป็นการเรียนรู้ในชั่วโมงที่ 2 นั่นเองค่ะ ซึ่งก่อนอื่นนะคะคุณครูสาก็ขอนำเสนอเข้าสู่สาระสำคัญแล้วก็จุดประสงค์ในการเรียนรู้นะคะซึ่งสาระสำคัญของการเรียนรู้ในคลิปวิดีโอประกอบการสอนครั้งนี้ก็คือนะคะบนท้องฟ้านะคะจะมีดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดาวและก้อนเมฆนะคะซึ่งในเวลากลางวันนะคะเราจะสามารถมองเห็นดวงอาทิตย์ก้อนเมฆนะคะและบางครั้งก็สามารถที่จะมองเห็นดวงจันทร์ได้นะคะส่วนในเวลากลางคืนนะคะเราสามารถมองเห็นดวงจันทร์ดวงดาวแล้วก็ก้อนเมฆได้นั่นเองนะคะซึ่งสำหรับในคลิปการสอนครั้งนี้นะคะก็จะมีจุดประสงค์ในการเรียนรู้นะคะอยู่ด้วยกัน3ข้อนะคะข้อที่ 1 ก็คือระบุชื่อวัตถุบนท้องฟ้าได้นะคะข้อที่ 2 ก็คือจำแนกความแตกต่างระหว่างท้องฟ้าในเวลากลางวันและก็กลางคืนได้นั่นเองนะคะส่วนในข้อที่ 3 ก็คือมีความรับผิดชอบแล้วก็ความมุ่งมั่นนะคะในการทำงานที่ได้รับมอบหมายนะคะ ซึ่งเมื่อเด็กๆนะคะได้ทราบเกี่ยวกับสาระสำคัญแล้วก็จุดประสงค์ในการเรียนรู้ไปแล้วนะคะ เราก็จะเข้าสู่เนื้อหานะคะท้องฟ้าและก็ดวงดาวนะคะซึ่งก่อนอื่นคุณครูก็ขอทบทวนนะคะเนื้อหาสาระให้นักเรียนได้รับทราบดังนี้ค่ะ บนท้องฟ้านะคะจะมีดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดาวและก้อนเมฆนะคะซึ่งในเวลากลางวันนะคะเด็กๆจะสามารถมองเห็นดวงอาทิตย์แล้วก็ก้อนเมฆได้นะคะแต่ในบางวันนะคะเด็กๆก็จะสามารถมองเห็นดวงจันทร์ได้นะคะแต่สำหรับในเวลากลางคืนนะคะเด็กๆจะสามารถมองเห็นดวงจันทร์ดวงดาวและก็ก้อนเมฆได้นั่นเองนะคะซึ่งเพื่อให้เด็กๆมีความรู้เกี่ยวกับนะคะ ท้องฟ้าของเราเพิ่มมากขึ้นนะคะคุณครูสาก็จะนะคะนำเสนอเกี่ยวกับคลิปวิดีโอประกอบการสอนนะคะเรื่องอะไรอยู่บนท้องฟ้านั่นเองนะคะเมื่อเด็กๆพร้อมแล้วเราไปชมคลิปวิดีโอประกอบการสอนพร้อมกันได้เลยค่ะ
ออกเดินทางสู่โลกอันกว้างใหญ่ สนุกสุดแสนดีใจท่องไปสุดขอบฟ้า ออกไปสำรวจทดลองใหม่ไปเที่ยวกันดีกว่า ลิปดาและพอล่า จะพาไป
ตอนอะไรอยู่บนฟ้า ว้าวกว้างจังเลยอย่างนี้ต้องวิ่งเล่นได้เต็มที่แน่ๆเลยอ่ะ
แรงเยอะจังเลยนะลิปดาเดินมาตั้งไกลยังไม่เหนื่อยอีกเหรอ
โพล่าก็หัดออกกำลังกายซะบ้างสิแค่นี้ก็เหนื่อยแล้ว
อ้าวลิปดาโพล่าถ้าจะวิ่งเล่นกันก็อย่าไปไกลกันนักนะแล้วก็ระวังกันด้วยนะ
ค่ะ
ลิปดาลิปดาหยุดก่อนดูเมฆบนท้องฟ้าสิเมฆดำมาเชียวอ่ะ
แย่แล้วอย่างนี้ฝนตกแน่ๆเลยอ่ะรีบหลบกันเร็วโพล่า โธ่เอ้ยมาเที่ยวทั้งทีฝนดันตกซะได้น่าเบื่อจังเลยอ่ะ
ฝนแบบนี้ไม่นานก็น่าจะหยุดตกละมั้ง เห็นมาหยุดแล้ว
ดูนะสิโพล่ารุ้งสวยจังเลยอ่ะ
ว้าวจริงด้วย
โพล่าลิปดามากินข้าวกันได้แล้วจ้า
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างมาตั้งแคมป์กันสนุกไหมโพล่าลิปดา
สนุกค่ะตอนกลางวันหนูได้เห็นสายรุ้งเส้นเบ้อเริ่มเลยล่ะค่ะ
แต่น่าเสียดายนะครับพอกลางคืนก็มืดสนิทไม่เห็นมีอะไรสวยๆเหมือนตอนกลางวันเลยอะครับ
ตอนกลางคืนก็มีอะไรสวยๆอยู่บนท้องฟ้าเหมือนกันนะเพียงแต่ตอนนี้มีเมฆเยอะเดี๋ยวพอไม่มีเมฆทั้งคู่ก็จะได้เห็นเอง
ว้า
ว้า
วสวยจังเลย
วสวยจังเลย
เป็นยังไงลิปดาโพล่า นี่ถ้าอยู่ในเมืองคงไม่ได้เห็นท้องฟ้าแบบนี้หรอกนะ
ที่ส่องแสงวิบวับบนฟ้าคืออะไรคะลิปดาไม่เคยเห็นมาก่อนเลยอะ
ที่ส่องแสงอยู่บนฟ้าเรียกว่าดวงดาวจ้า เห็นแบบเนี้ยแต่รู้ไหมความจริงดวงดาวก็อยู่บนท้องฟ้าตอนกลางวันเหมือนกันนะ
เอ๊ะ
เอ๊ะ แต่เมื่อตอนกลางวันลิปดาไม่เห็นมีดวงดาวบนท้องฟ้าสักดวงเลยนะคะ
งั้นลิปดากับโพล่าลองมาเปรียบเทียบกันดูซิว่าบนท้องฟ้าตอนกลางวันกับกลางคืนมีอะไรอยู่บ้างและแตกต่างกันยังไง
ท้องฟ้าตอนกลางวันก็มีท้องฟ้าสีฟ้าดวงอาทิตย์ก้อนเมฆแล้วก็สายรุ้งค่ะ
ส่วนท้องฟ้าตอนกลางคืนก็มีท้องฟ้าสีน้ำเงินเข้มมีก้อนเมฆด้วยแล้วก็ดวงจันทร์กับดวงดาวครับ
ถูกต้องแล้วจ้า
อ้าวแต่ที่ลิปดาพูดออกมาตอนกลางวันไม่เห็นมีดวงดาวเลยนี่คะ
ตอนกลางวันก็มีดวงดาวนะเพียงแต่เราแค่มองไม่เห็นเท่านั้นจ้า
เอ๊ะทำไมล่ะ
เอ๊ะทำไมล่ ครับ
งั้นเดี๋ยวให้อาจารย์กั๊กผู้เชี่ยวชาญเรื่องท้องฟ้าเป็นคนอธิบายดีกว่านะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์กั๊ก
รบกวนอาจารย์กั๊กช่วยอธิบายเรื่องวัตถุบนท้องฟ้าให้ลิปดากับโพล่าฟังหน่อยนะครับ
ได้เลยครับ โลกของเรามีลักษณะเป็นทรงกลมและหมุนรอบตัวเองไปพร้อมกับหมุนรอบดวงอาทิตย์เพราะอย่างนั้นด้านที่หันหาดวงอาทิตย์ก็จะเป็นเวลากลางวันส่วนอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นเวลากลางคืนเองจ้าซึ่งดวงดาวทั้งหลายเนี่ยมันก็มีอยู่ทั่วในอวกาศ เพราะฉะนั้นเราจะสามารถเห็นดวงดาวจากที่ไหนหรือเวลาไหนบนโลกก็ได้แต่ที่เวลากลางวันเรามองไม่เห็นดวงดาวหรือดวงจันทร์ก็เป็นเพราะว่าแสงจากดวงอาทิตย์ที่เป็นดาวฤกษ์ที่อยู่ใกล้โลกเราที่สุดจะสว่างจนทำให้เรามองไม่เห็นดวงดาวอื่นๆนั่นเองครับซึ่งเวลาที่เราอยู่ในเมืองตอนกลางคืนแล้วมองไม่ค่อยเห็นดาวก็เพราะแสงไฟในเมืองน่ะสว่างมากเช่นเดียวกันจ้า
อ๋อเข้าใจแล้วค่ะเป็นแบบนี้นี่เองอะแล้วสายรุ้งล่ะคะเกี่ยวอะไรกับดวงอาทิตย์หรือเปล่าเพราะลิปดาไม่เคยเห็นสายรุ้งเวลากลางคืนเลยอะค่ะ
มันต้องเกี่ยวแน่นอนอยู่แล้วล่ะจ้าคงจะสังเกตเห็นกันนะว่าสายรุ้งน่ะมักจะเกิดหลังจากที่ฝนตกใช่ไหมสายรุ้งที่เราเห็นน่ะเกิดจากแสงอาทิตย์สะท้อนผ่านละอองน้ำในอากาศทำให้เราเห็นเป็นสีเจ็ดสีนั่นเอง
ขอบคุณค่ะอาจารย์กั๊กที่ช่วยอธิบาย
ครับ
ไม่เป็นไรจ้าอาจารย์ยินดีเสมอ
วันนี้ก็ดึกแล้วไปนอนกันได้แล้วนะ
ครับ โอ้ เฮ้ยตกใจหมดเลยลิปดาตื่นเช้าได้ด้วย
พูดแบบนี้หมายความว่ายังไงอะโพล่า ถ้าลิปดาจะตื่นเช้าก็ทำได้อยู่แล้ว
แล้วนี่ลิปดาทำอะไรอยู่อ่ะ
นี่ไงกล่องจำลองท้องฟ้า ลิปดาเอากล่องเปล่าที่เหลือกับกระดาษสีมาติดมาจำลองท้องฟ้าสวยๆเอาไว้กลับไปให้คุณแม่ดูไง
โอ้โหเจ๋งไปเลยขอโพล่าทำด้วยสิ
ได้เลย ก่อนอื่นก็ต้องเตรียมอุปกรณ์ก่อนก็มีกล่องกระดาษสีและก็ด้ายหรือเชือกเอากล่องมาเปิดด้านหนึ่งเอากระดาษสีข้างในด้วยสีท้องฟ้าตอนกลางวันหรือตอนกลางคืนแล้วตัดกระดาษสีเป็นของต่างๆที่อยู่บนท้องฟ้าติดด้วยเชือกแล้วก็เอามาติดในกล่องแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้ว ว้าว DIY
ง่ายนิดเดียว
ทำอะไรน่าสนุกจังเลยนะเก่งกันทั้งคู่เลย
เก่งไหมล่ะคะ
แต่ลิปดาโพล่า เห็นไหมว่าของที่อยู่บนท้องฟ้าน่ะเคลื่อนไหวได้ด้วยนะทำไมเราไม่ทำให้ของที่อยู่ในกล่องจำลองท้องฟ้าเคลื่อนที่ได้ด้วยล่ะ
แล้วจะทำยังไงดีล่ะครับ
เราก็เจาะช่องที่ด้านบนของกล่องแล้วร้อยเชือกผ่านช่องนี้เราก็สามารถเลื่อนไปมาได้แล้วเห็นไหม
ว้าวจริงด้วย
เจ๋งไปเลย
ว่าแต่ลิปดากับโพล่ามาทำกันที่นี่ไม่เอากลับกันลำบากเหรอ
อ๋อจริงด้วย
เป็นยังไงกันบ้างครับเด็กๆ เห็นไหมล่ะครับ ว่าบนท้องฟ้ามีอะไรอยู่ตั้งหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ ดวงดาว ก้อนเมฆ แต่ทำไมเราถึงมองเห็นของบนท้องฟ้าในตอนกลางวันกับกลางคืนไม่เหมือนกันจำกันได้ไหมครับ รู้ไหมครับว่าท้องฟ้าที่เราเห็นมีรูปร่างยังไง เพราะโลกของเรามีรูปร่างเป็นทรงกลม ท้องฟ้าที่เราเห็นนั้นก็จะมีลักษณะเป็นครึ่งวงกลมรูปโดมครอบเราอยู่นั่นเอง และด้วยความที่โลกหมุนรอบตัวเองและหมุนรอบดวงอาทิตย์ทำให้เกิดกลางวันและกลางคืน ซึ่งในเวลากลางวันแสงจากดวงอาทิตย์ทำให้เราไม่สามารถมองเห็นดวงดาว หรือเห็นได้ไม่ชัด ต่างจากในเวลากลางคืนที่เราสามารถมองเห็นดวงจันทร์และดวงดาวได้อย่างชัดเจน เด็กๆ ก็ลองกลับไปสังเกตท้องฟ้ากันดูนะครับ ว่ามีอะไรบ้างเหมือนกับที่ลิปดาโพล่าเห็นกันหรือเปล่า หรืออาจจะเจออะไรที่แตกต่างไปก็ได้นะครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ลิปดากันด้วยนะคะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆนะคะ เมื่อได้ดูคลิปวิดีโอนะคะ ประกอบการสอนนะคะ เรื่องของ ท้องฟ้าและดวงดาวนะคะ ซึ่งคุณครูสาก็คิดว่านะคะ เด็กๆจะมีความรู้ความเข้าใจนะคะ ในเรื่องของท้องฟ้าและดวงดาวเพิ่มมากขึ้นนะคะ ในลำดับต่อไปนะคะ เราก็จะเข้าสู่นะคะ ใบงานในเอกสาร on hand นะคะ ซึ่งสำหรับในคลิปการสอนครั้งนี้นะคะคุณครูสาก็ได้จัดทำนะคะ ใบงานในเอกสาร on hand นะคะ อยู่ด้วยกัน 3 ใบงานนะคะ ซึ่งใบงานนะคะในเอกสาร on hand ก็จะอยู่ในหน้าที่ 4 5 และ 6 นะคะ ซึ่งเรามาทราบเกี่ยวกับรายละเอียดของแบบฝึกหัดนะคะ หรือใบงานแต่ละหน้าดังนี้ค่ะ ใบงานในหน้าที่ 4 นะคะคำสั่งก็คือนะคะ ให้เด็กๆวงกลมนะคะ ล้อมรอบดวงดาวข้อความที่เป็นดาวให้ถูกต้องนะคะ ให้เด็กๆนะคะ วงกลมล้อมรอบดวงดาวนะคะ ตามข้อความที่เป็นดาวให้ถูกต้องนะคะ ซึ่งคุณครูสาก็จะกำหนดนะคะ ข้อความมาให้นะคะ ดังนี้ก็คือดวงอาทิตย์ ดาวศุกร์นะคะ ดาวพุธ ดวงจันทร์ โลก อุกกาบาตนะคะ โคมลอย ดาวตก เครื่องบิน แล้วก็ดาวเทียมนะคะ มีส่วนใดบ้างนะคะ มี อะไรบ้างที่เราเรียกว่าดาวนะคะ ก็ให้เด็กๆนะคะ วงกลมล้อมรอบนะคะ สิ่งที่เรียกว่าดวงดาวนะคะ ตามข้อความที่กำหนดให้นะคะ ให้ถูกต้องนะคะ อันนี้ก็คือใบงานในหน้าที่ 4 นั่นเองนะคะ ต่อไปเป็นใบงานในหน้าที่ 5 นะคะคำสั่งก็คือให้เด็กๆนะคะวาดรูปหน้ายิ้มในวงกลมนะคะที่มีข้อความที่เป็นดาว และวาดรูปหน้าเศร้านะคะในวงกลมที่มีข้อความที่ไม่ใช่ดาวนะคะ ทวนคำสั่งอีกครั้งหนึ่งนะคะ คุณครูสาให้เด็กๆนะคะวาดรูปหน้ายิ้มนะคะในวงกลมที่มีข้อความเป็นดาว และวาดรูปหน้าเศร้านะคะในวงกลมที่มีข้อความที่ไม่เป็นดาวนะคะ อันนี้ก็เป็นใบงานในเอกสารหน้า 5 นะคะ ต่อไปนะคะใบงานนะคะในเอกสารหน้าที่ 6 คำสั่งก็คือ ให้เด็กๆนะคะระบายสีจรวดนะคะที่มีข้อความที่เป็นดาวให้ถูกต้องนะคะ ให้เด็กๆระบายสีจรวดที่มีข้อความเป็นดาวให้ถูกต้องนะคะ อันนี้ก็เป็นใบงานนะคะจำนวน 3 ใบงานนะคะ ประกอบคลิปการสอนในครั้งนี้นะคะ สำหรับในคลิปวิดีโอประกอบการสอนในครั้งนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณคลิปวิดีโอประกอบการสอนนะคะ จากบริษัท EduKit นะคะลิปดาแอนด์พอลล่านะคะไดคลิปนะคะ ตอนอะไรอยู่บนฟ้านะคะ จาก www นะคะ edukit.co.th นั่นเองนะคะ ซึ่งใน ท้ายของคลิปวิดีโอประกอบการสอนในครั้งนี้นะคะ คุณครูสาก็ฝากเรื่องการดูแลรักษาสุขภาพอีกเช่นเคยนะคะ เด็กๆต้องสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งนะคะ ที่ออกจากบ้านมาล้างมือบ่อยๆนะคะ แล้วก็เว้นระยะห่างด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมทบทวนเนื้อหาบทเรียนนะคะ ที่เราได้เรียนรู้ไปร่วมกันนะคะ ในคลิปวิดีโอประกอบการสอนนี้ แล้วก็เด็กๆอย่าลืมนะคะทำใบงานที่คุณครูกำหนดนะคะ ทั้ง 3 ใบงานในเอกสาร on hand นะคะสำหรับคลิปวิดีโอประกอบการสอนนี้ให้เรียบร้อยนะคะ และเราจะพบกันอีกครั้งนะคะ ในคลิปวิดีโอครั้งหน้านะคะ คุณพระคุ้มครองเด็กๆทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ